พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ กำลังจะลับฟ้าไปแล้วคืนนี้ กำลังกลับจากนานะครับ กลับบ้านนะครับ ถนนกลับจากนา โอ้โห ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ ลงคลองเด้อ นู้นลึกนะครับ ข้างๆ ทาง โอ้โห มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้ โอ้ ผาลื่นไหม สุดยอด สุดยอด เนี่ยนะครับ ข้างทางกลับบ้านนะครับ ค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่ก็ชินแล้วทุกวัน เอาเลือกเอาทางไหน โอ้ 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 <laughs> เอา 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 ระทึก ระทึก ข้างๆ นี้เหมือนเหวแล้วนะครับ ถ้าลื่นไปนี่ก็แย่ ฝนเพิ่งจะหยุดไปเมื่อสักพักนะฮะ แต่ตรงนี้น้ำขังตลอดเลย ทุลักทุเลกันหน่อยครับ เอาละตรงนี้ เอา อืด โอ้โห หลบ หลบ หลบนิดนึง เอามาฝากครับ เล็กๆ น้อยๆ ทางกลับจากนานะครับ